ลูกชิ้นไหมครับ ซื้อไม้แถมไม้
อะซื้อไม้แถมไม้ ซื้อสามไม้ค่ะแถมไม้อีกสามอันเนี่ยนะ โอ้
ลูกชิ้นไหมครับลูกชิ้นไหมครับ
พ่อค้าทางนี้ ทางนี้หน่อยค่ะ
ลูกชิ้นไหมครับ ซื้อไม้แถมไม้
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยล่ะคะพ่อค้า งั้นเอาสามไม้เลยนะคะ งั้น แดงหนึ่งแล้วก็ลูกชิ้นเนื้อสองนะคะ เป็นสามไม้
ได้แล้วครับสามไม้
อะซื้อไม้แถมไม้ ซื้อสามไม้ค่ะแถมไม้อีกสามอันเนี่ยนะ โอ้ โอ้ย พ่อค้านี่ ซื้อสามไม้แถมสามไม้ แถมไม้เปล่าอีกสามอันเนี่ยนะ ไอเราก็นึกว่าแถมลูกชิ้นมาสามไม้ โอ้ย พ่อค้าแต่ละวัน ไม่ไหว